ครับ ตอนเด็กๆ ใครเคยดูดนิ้วโป้ตีนตัวเองครับผม เด็กๆ ใครเคยดูดครับ รายงานตัวด่วนครับผม <laughs> คือสิแซ่บเนาะ โอ้ย หล่าแม่ บีลีฟแม่ ดูดนิ้วโป้ตีนเจ้าของแม่ เด็กๆ ใครเคยดูดบ้างครับผม อมนิ้วโป้ตีนเจ้าของ <laughs> อมทั้งมือ อมทั้งนิ้วโป้ตีนเจ้าของ คือสิแซ่บเนาะ ให้น้อยกินนมก็บ่กินติ เอ้ย ดูดแต่นิ้ว ดูดแต่ตีนเจ้าของอยู่นั่นแหละ เอ้ย แม่นบ่ <laughs> ว่าแล้ว อีหล่าแม่ <coughs> เอ้ย อีหล่านะ ว้าย ว้าย ดูดอยู่เบิ่ง ดูดเบิ่ง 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 พุ้นน่ะ ยาย น้องบีลีฟค่ะ ดูดนิ้วโป้ตีนตัวเอง